สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนสายๆ พี่น้อง มื้อนี้นะ ลมแฮง และก็อากาศเย็นลงเพิ่มเนาะ มื้อเช้าก็ฝนลงปล่อยๆ พร้อมเด้ มืด คล้ายๆ คือมืดฝน มืดลมนั่นเอง แทบสิบ่เห็นแสงแดด หนาวกว่าเก่ามื้อนี้ หนาวกว่าทุกๆ มื้อ วันนี้หลังจากที่ห่างหายไปมื้อหนึ่ง หยุดตำสาด มื้อนี้กลับมาตำอีกรอบ จักแห้งบ่แห้ง ฟ้าวตำให้มันแล้ว
จ้า อากาศดีเนาะ สาดงามกว่าเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้
สีเขียว สาเหตุที่มันสีเขียว มันบ่ทันได้แห้งคัก
ตาย ตาย ตำโลด
หางกะตากได้มื้อสองมื้อ ป๊าด มื้อนี้ลม มึงเนี่ยพี่น้อง เสียงลมได้ยินบ่ ส่ำกับพายุฝนน่ะโลด มันตกอยู่ แต่มันตกลมหนาวนี่แหละ เด็กๆ ไปไสเบิดมื้อนี้คือบ่เห็น เขาเอารถไปไสมื้อนี้ ซื้อมาเฮ็ดหยัง
มานุ่ง มันมีแต่อันเก่าก็ยังนุ่งอันใหม่
มาคนมันขายรถอยู่แล้ว
ไปแต่เหิงแล้ว
เลิกมาแล้ว
แม่นอีเหมยจับบอก
อันนี้มันสีเขียวเด้พี่น้อง อันนั้นมันตากดนโพดมันเลยเป็นสีนั่น อันนี้มันสีเขียวบ่แม่นว่าย้อมเด้พี่น้อง มันบ่ทันได้แห้งคักเนาะ
อันนี้เนี่ยเฮ็ดเป็นตายได้นี่กะ ตัวนี้ผักชี โอ้ย ตาเดียว ตัวนี้ก็ตาเดียว
สีธรรมชาติบ่ได้ย้อม อันนี้มันยังเขียว บ่ทันได้แห้งคัก
อ้าว ผมก็จะมาวัดนะ
ไปตัดมื้อนั่นแหละ ลม ข้าวโพดกำลังใหญ่ มันสิบ่ล้มเบิดบ่ มันก็ง่อยๆ อยู่เด้ ลมเป็นลมมาแบบ เป็นลูกเป็นลูกอะ แต่ว่ามื้อนี้บ่แดดเด้พี่น้อง มันมืด คล้ายๆ คือมืดฝน มื้อเช้าก็ฝนลงมาปล่อยๆ มันลมหนาวซื่อ ฟังเสียงลม เพราะมันอยู่ติดทุ่งนา เพราะฉะนั้นก็ลม ลมมาเต็มๆ บุ่มบุ่ม สลับกับตัวเก่าว่ามันคือเป็นลาย ตัวหนึ่งนะคืออัน มันเป็นอันเก่าเนาะ มันเลยเป็นสีออกแห้งๆ ตัวใหม่นี่มันเป็นเขียว มันก็เลยเป็นลายของมันเลย สีธรรมชาติ เอายายออกมาติ แล้วบ่ได้เมือ โอ้ ยายอยู่สวนพี่น้อง ตื่นมาแล้วก็อยู่กับสวน จักเพิ่นเก็บผักเก็บหญ้า เดี๋ยวจะไปหาคุณดูคุณยายนะจ๊ะ ลมแฮงมาก อันนี้คันบ่มัดไว้เนี่ยหล่นหมดแล้ว เครือมันขาดลงมา แดดกำลังเริ่มออกมาอุ่นๆ ท่านผู้ชม แต่ส่วนใหญ่น่ะ หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้ว มันบ่ค่อยหนาวดอก มันมีแต่อากาศเย็น อันนี้ก็สีเงียบๆ ไปหลายมื้อ กลับมาหนาวอีกแล้ว มื้อนี้หนาวคักเด้ ข้าวโพดมันสิต้านลมอยู่บ่บัดนี้ เบิ่งแน่ คล้ายๆ คือกกไม้สิหักนี่ เบิ่มเบิ่มเบิ่ม ทำอะไรคุณยาย แล้วลิใบผัก สิเอาไปคั้นส้ม เฮ็ดผักดอง ลมแฮงแฮง ย่านข้าวโพดนี่แหละที่มันแบบ มันต้านลมบ่อยู่ ย่านมันหักเนาะ พอลมมาแบบเป็นลูกเป็นลูกอะนะ เป็นคลื่นเป็นคลื่นพุ้น เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งแน่ข้าวโพดนะ ว้าย มันพัดอยู่กลางท่งที่นี่ ลมมาแต่ละบาด ย่านแต่มันหัก ต้นหอมนี่งามงาม คุณยายใส่ขี้งัว ใส่ปุ๋ยคอก ข้าวโพดยายรวยนี่ก็งาม แต่ว่าแตงโมเนี่ยมันออกลูกกันได้พี่น้อง เริ่มเป็นหมากน้อยแล้ว แต่เขาต้อง เดี๋ยวก็มาเลือกหมากเด้ แตงโม จักสิได้กินบ่ได้กินดอก หมากเขือเทศก็ออกลูกแล้วนะจ๊ะ อันนี้บวบเนาะ บวบหอม กำลังขึ้นข้าง เบิ่งแน่ ต้นหอมนี่งามโพดโพ แท็งน้ำก็ว่าสิเฮ็ดใหม่อยู่พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ลุงเลินก็บ่ว่างเนาะ ไปเหมางาน เฮ็ดหลายหม่องอยู่ ก็เลยว่าสิซื้อเป็นแบบปอกปูนเนาะ เฮ็ดเป็นสองแท่งตั้งขึ้นไป คันสิเฮ็ดแบบเก่าก็ย้านมันบ่อยู่ ก็เลยสิใช้เป็นปอกปูนแท่งปูนสำเร็จรูป โพดโพว่าลม ข้าวโพดใกล้แล้ว เบิ่งแน่พี่น้อง ลมน่ะ เป็นตาย้านต้นข้าวโพดหัก ถั่วดินก็ออกดอกกันเด้ ถั่วดิน พอสายๆ มาแฮงก็ลมแฮงในบัดนี้ สิต้านลมอยู่อยู่บ่ เบิ่งแน่ ป๊าด ท่านผู้ชม เนี่ยดู บ่ได้ธรรมดานะจ๊ะ บวบหอม ข้างหมากถั่วจนสิปีน ลมแฮง เบิ่งแน่ ลมคล้ายๆ คือพายุลมเนี่ย เนาะ ดีแต่ตัดต้นไม้ต้นนั้นออก ต้นกุ่ง ย้านมันล้มหักทับบ้านอยู่ ตอนนี้สีเขียวเต็มหน้าบ้านเนาะ ของปลูก อันนี้หมากถั่วแห่พี่น้อง อันนี้จะเป็นหมากถั่วแห่พันธุ์ขาว สำหรับที่เขาเจ้าเอาไว้กินเมี่ยงเนาะ กินเมี่ยง กินเมี่ยงข่าตะไคร้เนี่ย ออกมาเป็นพันธุ์ขาวนะจ๊ะ กินกับป่นกับแจ่วกับลาบก็ได้ เอา คือเอามื้อก่อนน่ะก็เก็บบักหลายหนึ่ง อันคั้นส้มกินเบิดแล้วบ่คุณยาย
โอ้ย เขาก็บ่เห็น
<laughs> ฮะ
ถิ่มซื่อ
เอา ถิ่มเฮ็ดหยัง
โอ้ย บ่ คั้นแล้วเมือ มื้อนั้นก็คั้นแล้วเมือ เอาเมือน้อยเดียว เมือแล้วด้วยลงกะหัน ยังบักหลายๆ นอกเครื่องกับปุ้ง บอกเขาเด้อบุญ เขาสิลืมกิน มาวานนี่จนมัน
มื้อก่อนก็คั้นส้มแล้วก็ลืมกิน จนมันส้มโพด มื้อนี้ก็เลยสิเก็บคั้นส้มใหม่
เขาจะรู้จักเลย บอกไว้นะ เมื่อเขาลงวัด เขาคืนเดียวเขากินได้สุขภาพ
พี่ยายมาเก็บตอนนั้น มันงามจนว่ามันหมูบตุบซุบอยู่พุ้น แล้วก็เก็บอยู่ ก็มันงามมันหลาย
มันบ่ได้ได้หัวใด
ใส่ขี้หมูหลายมันเลยงามโพด
มันบ่ได้หัว มันงามโพด
มันมุงๆ อยู่
มันใบหลาย
มันงามใบ
บ่ได้ มันงามใบมันแล้วมันบุกขึ้นด้วยกันนั่นเด้ มันเป็นข้อนั่นแหละ เป็นข้อยาวพอแฮงบ่ได้หัวดอก มันงามหลาย มันบ่ได้ได้หัวเด้
ปลูกกินใบมัน
ใบแล้วเห็นเลย มันนอนมันลุกมันโพะอะไรนี่ ใส่ขี้หมูหลายเลยนั่นนี่แหละ เลือดอีหยัง มันสิลุกผัดมาลมค่ะ งามหลาย
มันงามเกิน
มันคอยาวแหละ มันบ่ได้หัว
ตื่นมาค่ำมาก็อยู่กับสวนผักนะพี่น้องจ๋า หมากบวบกำลังเป็นหมากเด้ ออกหมากน้อยแล้ว ฟักทอง อันนี้จะเป็นกะหล่ำพี่น้อง กะหล่ำ กะหล่ำปี นี่ กำลังเริ่มสิห่อหัวแล้วเด้ แต่ว่าปลูกกับหัวใหญ่อยู่เด้ อันนี้เป็นกระเทียม อันนี้ก็จะเป็นมันแก้วผสมกับข้าวโพด หมากแตง เจอลม กะหล่ำ แตงโม ท่านผู้ชม โพดโพอารมณ์ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาเฮานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี อุ้ย ลม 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 ลม